เดินมาเลยนะครับถ่ายรูปเดิมาเลยนะครับถ่ายรูปเลยนเถ่ามาเลยนะครับถ่ายรูปเลยนเถ่ามาเลยนะครับถ่ายรูปเลยนเถ่ามาเลยนะครับต้องเดิมาเลยนะครับต้องเดิมาเลยนะครับไปแล้วเนยนะคไถ่ายนะไมาเลยนะคไถ่ายนะปเล้ว เดิมาเลยครับเดินมาเยครับเดินมาเยครับเข้ามาเข้ามาแล้วบมาแล้าลูก้าม้าม้ามาามาเข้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 าาเข้ามาเขมาเข้ามาเข้มาเข้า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  มายจาเลยจ้ะมาเลยจ้ะมาเลยจ้าเลยจ้ะมาเลยจ้ะมาเลยจ้าเลยจ้ะมาเ้ะมาเ้ะมมาลยจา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 เลลยจ้ะมาเล้ะมาเลยจ้ะมาเลยจะมาเลย้มา้ยจะมาเลย้มา้ยจะ ขกุ้ะามาลยะนาาลยค่ะเิข้ามคนาค่ะมาเลขาค่ะมาเลขาค่ะค่ะะน้าเลขาค่ะมาเลขเลขาค่ะมข้นมลเาลมาข้าน้าลมาข้าน้าค่ะค ถ่ายรูปไหไมคะเดินเข้ามาเลยค่ะถ่ายรูปไหมคะถ่ายรูปกระเบ้าอีกไ,มไหมคะเดินเข้ามาเลยนะคะขออนุญาตนะคะ ว่นานกินเขายังไม่กินข้าวเลยผมเหมือนกันผมม่านน้ำไปบ่ายแล้วม่านน้ำไปบ่ายแล้ว